อะไรเนี่ย
อ๋อ อันนี้เหรอ จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออาวุธของกองกำลังฝ่ายต่อต้านหรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าไม้คีบขยะ
ต้องการอะไรเจ้าแว่น เห็นฉันเป็นขยะหรือไงฮะ
จริงๆเนี่ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอกับสองคนทะเลาะกันมา แต่ฉันน่ะเห็นจูนเนี่ยเสียงดัง ยังไงอ่ะต้องคุยดีๆนะ
คิดจะออกคำสั่งเหรอเจ้าแว่น ฮะ อยากโดนจิ้มใช่ไหม
ขอโทษ
จูนเขาก็คงจะโกรธฉันจริงๆแหละ ไม่ยอมคุยด้วยแบบเนี้ย ฉันก็ไม่มีหน้าจะไปคุยกับเขาหรอก แต่เอาเถอะ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนายสักนิดเดียว
มันจะไม่เกี่ยวได้ไง ก็ในเมื่อฉันน่ะ คุยด้วย
ว่า
ฉันน่ะ ไม่อยากเห็นเธอแบบนี้นะ
เฮ้ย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 โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้โห
โอ้สวีทใหญ่เลยนะคะ
เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ข้างหลังนี่แบบว่า
ไงเนี่ย
นี่ถ้าออกมาช้าอีกนิดนึงนี่ เรื่องใหญ่เลยนะ
อ๋อจริงๆแล้วคือพวกเราสองคนเนี่ยอ่านการ์ตูนมาฮะ แล้วก็อินกับการ์ตูน
อ๋อ
ใช
โอ้โห
่
หวานขนาดนี้ผมว่าเอ่อพักความหวานสักแป๊บหนึ่งเรามาทักทายทุกคนก่อนดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นจัดเต็มเลยน้องแบงค์น้องฝน
ค่ะ
อันนี้แต่งตัวมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรคะเนี่ย
ค่ะจากเรื่อง Lady and Gentleman ค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นแฟนการ์ตูน
ครับ
และรู้สึกว่าวันนี้นะถ้ามีโอกาสดีก็อยากจะมา role play ให้ทุกคนได้เห็นกัน
ใช่ครับ
แล้วน้องแบงค์ล่ะคะเหมือน
อืม
ครับก็ใช่เรื่องเดียวกันครับผม
กัน เรื่องเรื่องเป็นยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะ
แต่ว่า จริงๆแล้ว เรื่องราวมันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับมีผู้หญิงสองคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือจูนอีกคนหนึ่งที่ผมแบบกล่าวถึงไป แล้วก็อีฟแล้วก็มีที่ผม
ค่ะ
ค่ะ
รับบทเป็นอีฟครับ
คือก่อนหน้านี้เหมือนเรานอยๆกับคนชื่อจูนมา ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็อยากจะมาช่วยไกล่เกลี่ยให้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมเล่น
แต่ว่าเอาโทษครับแต่ว่า
เล่นซะอินขนาดนี้เลยเนาะ
ครับผมครับแต่ว่าคือครั้งเนี้ยเราแบบว่าเอาบทมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เพื่อที่จะแบบว่ามาเป็นแบบแสดงโชว์ให้แบบทุกคนได้ดูกัน
ค่ะ
อีกนิดนึงจะถึงไคลแม็กซ์แล้วนะคะ
ครับผม
แกงส้มคะถือว่าเป็นความเป็นแกงส้มนะ
เกิดเกิด ไม่เราเกิดการอิจฉาขึ้นมานะฮะ เราก็เลยต้องออกมาขัดกันสักนิดหนึ่งนะฮะ อยากจะไปยืนแทนที่แบงค์ซะเหลือเกินเมื่อกี้นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวยาวเชิญทุกคนนั่งก่อนดีไหมคะ
ครับผม ฮะ
มา คืออย่างเมื่อกี้เนี่ยน้องแบงค์น้องฝนเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นแฟนการ์ตูนแบบแฟนแฟนพันธุ์แท้อินมากแล้วทางแกงส้มกับโมล่ะคะ
ครับ ก็จริงๆถ้าเป็นเรื่องของการ์ตูนเนี่ยนะเราก็อ่านมาตั้งอุ้ยนานมากอะ
ใช่ตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะประมาณมต้นโมอ่านตั้งแต่มต้นค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมอย่างผมเองก็เริ่มอ่านตั้งแต่แบบว่าเอ่อประมาณสิบเอ็ดสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นวัยที่แบบว่าเริ่มเริ่มบ้าการ์ตูนใช้คำนี้ดีกว่าเริ่มบ้าการ์ตูนเลยดีกว่าครับผมใช่
เราไม่ได้บ้าการ์ตูนเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เฉยๆเอออะถามว่าเมื่อกี้ตอบไปแล้วเริ่มอ่านการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วน้องแบงค์น้องฝนล่ะคะ
ถูกต้องครับผม
จริงๆผมเริ่มอ่านตั้งแต่มต้นเหมือนกันฮะเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยมันจะมีหนังสืออ่าร้านเช่าหนังสือการ์ตูนอยู่หน้าโรงเรียนเราก็จะแบบกับเพื่อนผู้ชายก็จะไปหาการ์ตูนอ่านกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คือจะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
ใช่
ค่ะจริงๆของฝนเริ่มมาจากชอบวาดการ์ตูนเล่นก่อนตอนเด็กๆชอบวาดรูปค่ะพอโตมาน่าจะเป็นช่วงเอ่อประถมนี่แหละที่มีกำลังซื้อนิดนึงแล้วก็จะมีคอลเลกชันมีเลขเรียงเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าให้ครบทุกตอนแล้วจะมีความสุขมากค่ะ
เคยคิดอยากจะเป็นนักเขียนแบบพี่ๆเขาไหมคะเนี่ย
อยากค่ะเดี๋ยวต้องขอคำแนะนำหลังไมค์ด้วยค่ะ
นี่ ถามก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยมองว่าเอ๊ะการอ่านการ์ตูนเนี่ยมันจะทำให้เด็กๆเสียการเรียนถามเด็กๆดีกว่าว่าได้อะไรจากการอ่านการ์ตูนบ้างคะ น้องแบงค์เลย
สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าการ์ตูนแต่ละเรื่องอะฮะมันจะมีเนื้อหาที่แบบสอดแทรกอะไรหลายๆอย่างแบบให้เราได้เรียนรู้อะครับ
ค่ะ
ใช่อย่างเช่น เรื่องนารูโตะอะผมชอบนารูโตะใช่ไหมฮะช่วงนี้แบบผมอ่านนารูโตะก็จะแบบว่านารูโตะจะมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพี่น้องหรือว่า ของเพื่อนการสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะสามารถอ่านแล้วนำไปปรับใช้ในปัจจุบันได้
น้องฝนล่ะ
หนูรู้สึกว่าการ์ตูนมันเป็นแรงบันดาลใจให้คนอ่านค่ะ อย่างตัวหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงบางทีชอบอ่านการ์ตูนทำอาหาร ดูเสร็จแล้วรู้สึกว่าเรามี inspiration ในการอยากจะไปทำเหมือนตัวละครอย่างนั้นบ้าง หรือว่าเพื่อนๆน้องๆที่หนูรู้จักหลายคนเนี่ยอ่านการ์ตูนที่เป็นเอ่อนักบอลนักเทนนิสทำให้เขาอยากเป็นนักกีฬาบางคนได้ไปถึงขั้นทีมชาติทุกอย่างก็เริ่มมาจากการ์ตูนทั้งนั้นเลย
ค่ะ แล้วทางโมล่ะคะ
อย่างโมโมอาจจะแมนแมนหน่อยโมชอบวันพีซ
อ่าอันไหนแฟนพันธุ์พีชยกมือ
คือทุกคนก็ก็น่าจะติดตามการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะคือโมจะชอบความสามัคคีของตัวละครที่จะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ อืมแล้วแกงส้มล่ะ
ของผมชอบแนวสืบสวนครับผมผมชอบอ่านอ่าโคโคนันโคนันนะฮะเป็นแนว
ที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่จบนะคะ
ใช่ครับผมตอนแรกอ่านไปสักพักเอ๊ะเหมือนจะจบแล้วไม่จบครับผม
ไม่จบ
ยาวต่อไปเรื่อยนะฮะแล้วแต่ว่าจริงๆที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเอ่อผมว่ามันอ่านแล้วมันได้ความรู้เพราะว่าพวกอ่าวิธีต่างๆหรือว่าความรู้ต่างๆที่เอามาใช้ในการไขคดีบางทีแบบเออมันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออมันเราไม่เคยรู้อะแต่เราหาได้ในการ์ตูนอะไรเงี้ยครับผม
แอบทราบมาว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะหยิบการ์ตูนไปอ่านตอนถ่ายในกองถ่ายด้วยนะสารภาพมา
ผมเองฮะ <laughs> เพราะแบบว่าช่วงถ่ายอะไรเงี้ยมันจะมีแบบว่าช่วงที่เราพักบ้าง relax อะไรเงี้ยฮะก็เลยต้องหาอะไรไปทำคือผมก็จะเลือกอ่านการ์ตูนคือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ผมอ่านนารูโตะนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นก็แบบว่าเริ่มอ่านแรกๆก็จะซื้อหนังสือมาก่อน
ค่ะ อืม เราก็แบกไปเลยเป็นแบบกองกองเล่ม
ใช่แปลไปแบบว่าทีละสิบเล่มอะไรเงี้ยก็นั่งอ่านนั่งอ่านไป แต่พอสักพักหนึ่งพอรู้ว่าแบบว่ามีแอปพลิเคชันแล้วเราก็แบบ
ๆค่ะ
เฮ้ยเราก็ใช้โทรศัพท์ทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
สามารถใช้ในแอปพลิเคชันอ่านในแอปพลิเคชันได้ก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นเงี้ยครับ
ค่ะ งั้นถามแกงส้มบ้างดีกว่าว่า
ครับผม
พอมีแอปพลิเคชัน Comico ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้การอ่านการ์ตูนของเราเปลี่ยนไปไหม
ครับ คือตอนตอนที่เข้าเข้าไปดูเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องความสะดวกมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าสมาร์ทโฟนทุกคนมีใช้หมดนะฮะแล้วก็มันเหมือนมันก็ติดตัวเราอ่ะเป็นความบันเทิงเล็กๆของเราที่เรารู้สึกว่ามันมันไปเราไปกับเราได้ทุกที่แต่นอกจากความสะดวกเนี่ยที่ผมชอบเลยอ่ะคือมันเราได้อ่านฝีมือคนไทยบ้างนี่คือความนี่คือความเจ๋งจริงเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ค่ะ
การ์ตูนที่บางทีเรารู้สึกว่ามันฮิตมันมาจากญี่ปุ่นบ้างหรือว่าช่วงนี้การ์ตูนของของของเกาหลีก็มา
ค่ะ
คือคนเกาหลีก็วาดการ์ตูนแบบโหสุดยอดมากซึ่ง พอผมได้เข้าไปดูมันมีผลงานเด็กไทยซึ่งผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดการ์ตูนเหมือนกันคือรู้สึกว่าพอเราได้อ่านฝีมือคนไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าเออคนไทยก็เก่งไม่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 แพ้กับกับคนประเทศอื่นแล้วการ์ตูนคนไทยเนี่ยผมว่าเจ๋งจริงครับผมใครไม่เชื่อลองเข้าไปอ่านได้ครับผม
ค่ะ อ่ะถามน้องฝนบ้างว่าทำให้เราอ่านการ์ตูนเปลี่ยนไปไหมกับแอปพลิเคชัน Comico ตัวนี้
ค่ะหนูว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากทำให้นิสัยเราเปลี่ยนค่ะปกติบางทีหนูต้องหยิบหนังสือบางวันหยิบสลับตอนบ้างล่ะหยิบสลับเล่มบ้างล่ะแต่พอมีแอปพลิเคชันนะคะหนูสามารถดูได้เลยว่าโอเควันนี้อยู่ตอนนี้แล้วอยู่ตอนนี้แล้ว อยากจะเปลี่ยนเรื่องเมื่อไหร่สไลด์ทีเดียวอยากเปลี่ยนหมวด
ค่ะ
Comico เขาก็มีหมวดหมู่ให้เต็มไปหมดเลยค่ะหนูก็เข้าไปดูมา วันนี้อยากอ่านแนวดราม่าเข้าไปปุ๊บเขาก็จัดหมวดไว้ให้ง่ายมากเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดหมดปัญหานะคะ กับการหยิบเล่มผิด อ่ะ คุณโมล่ะคะ
โมชอบตรงที่เราไม่ต้องพกการ์ตูนไปอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เวลาโมไปกองถ่ายโมก็มีของเยอะมากอยู่แล้วทั้งรองเท้าเสื้อผ้าแล้วก็เครื่อง
อันนี้ยืนยันครับไปถ่ายของเยอะจริงครับผม
ไหนไหนเมาส์เลยเมาส์
นะฮะคือของเขาจะมีแบบเรียกว่าเป็นอาณาจักรของโมฮะเขาก็จะมีของกองเอาไว้ซึ่งเยอะจริงๆครับผมฮะ
ค่ะก็ถ้าโมพกการ์ตูนไปด้วยอีกเนี่ยก็ จะหนักมากเหมือนกันคือถ้าเราอ่านผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะสะดวกค่ะแล้วก็สามารถเลือกไว้ได้ว่าเราจะอ่านเรื่องไหนวันนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่งงค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้ทั้งสี่ท่านฝากอะไรกับคนที่ดูอยู่แล้วก็ยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชัน Comico ตัวนี้หน่อยค่ะ น้องแบงค์เลย
ครับผมก็อยากจะฝากแอปพลิเคชัน Comico นะฮะเพราะว่าอย่างที่พี่ฝนก็บอกมาว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
หลายหมวดหมู่ให้ได้เลือกสรรกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากๆกับการที่ ทุกวันนี้โลกโซเชียลอยู่แล้วใช่ไหมฮะเรามีโทรศัพท์เราไปไหนเราก็ใช้โทรศัพท์อยู่แล้ว แล้วก็มันสามารถหยิบการ์ตูนขึ้นมาอ่านได้แบบแป๊บเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะดาวน์โหลดมาเป็นอีบุ๊กได้
ค่ะ เอ
ผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะ น้องฝนค่ะ
ค่ะก็ให้ทุกคนดูจำโลโก้สีแดงๆไว้เลยนะคะแล้วกลับบ้านไปรีบดาวน์โหลดเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีการ์ตูนสนุกๆจัดหมวดหมู่ภาพสวยๆแล้วเนี่ยยังเหมือนเป็นแบบ community ของคนรักการ์ตูนค่ะ สามารถไปแชร์รูปแชร์ความเห็นกันได้ค่ะ ก็ถือว่า ได้เจอเพื่อนแล้วก็เจอคนที่ถูกใจในแอปพลิเคชันนี้แน่นอนค่ะ ที่สำคัญการ์ตูนดีที่สุดเลยค่ะ
ที่สำคัญ สำคัญกว่านั้นอีกโหลดฟรีด้วยล่ะตัวเธอ
ค่ะ
คุณโมค่ะ
ใช่ค่ะกำลังจะพูดเลยว่าเมื่อกี้โหลดฟรีด้วยแล้วก็ register ง่ายมากด้วยค่ะ
ก็ขอฝากนะครับกับกับแอป Comico นะครับเป็นอีกหนึ่งแอปที่เรารู้สึกว่ามันนอกจากความสนุกของการ์ตูนแล้วนะฮะผมว่าสำคัญมากคือโอกาสที่ให้นักเขียนของคนไทยเนี่ยคือผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอยากเขียนการ์ตูนแต่ไม่มีที่ที่จะสามารถเอาไปลงได้แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยพอมันเริ่มเป็นกระแสว่านักเขียนการ์ตูนไทยมีที่ให้มาแสดงออกแล้วเนี่ยผมว่าแอปนี้เป็นแอปที่ดีมากไงก็โหลดมาแล้วก็ช่วยกัน ชื่นชมผลงานของคนไทยผมเชื่อว่ามันจะไปได้ไกลมากๆครับผมฝากด้วยครับ
ใช่แล้วอ่ะขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกกัน
ใช่ครับ
เน่แฟนคลับคะขยับเข้ามาเลยค่ะ สำหรับทั้งสี่ท่านนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มเห็นหลาย ๆ ท่านเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนะคะ ดาวน์โหลดเลย Comico นะคะ ได้ทั้ง Android ได้ทั้ง iOS ทีนี้เดี๋ยวเรามีของรางวัลนะคะมาแจกให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะ